มีใครกำลังมองหาอยู่ไหมคะ รถ เอ็ม พี วี กึ่งกึ่ง เอส ยู วี แบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะบอกเลยจัดว่าเด็ดนะคะ ในเรื่องของราคาค่ะ กับเจ้า Mitsubishi นะคะ Xpander ค่ะลูกค้าค่ะพร้อมกับเครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า รุ่น จี ที ค่ะลูกค้า และที่สำคัญค่ะเป็นตัว White Pearl สีขาวแบบนี้ด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก โลเท่านั้น การดีไซน์ของเขาสิคะลูกค้าค่ะ การดีไซน์ของเขานะคะ มาพร้อมกับในเรื่องของกระจังหน้าที่มันโฉบเฉี่ยวทันสมัยยิ่งขึ้น และยังไม่พอมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย มาพร้อมกับกล้องหลังด้วยนะคะลูกค้าค่ะไม่หมดค่ะลูกค้าค่ะโปรโมชั่นมันยังไม่พอเพียงค่ะลูกค้า เอาไปด้วยค่ะโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เลยค่ะย่างใหม่กันไปเลยจ้า ราคาปกติ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์มีโปรส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย สามหมื่น บาท ราคาเหลือเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามพัน บาทจบครบหมดทุกอย่างค่ะลูกค้า และยังไม่พอค่ะ เรามาพร้อมกับฟรีดาวน์โนคัมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และยังไม่หมดค่ะลูกค้าค่ะคันนี้ค่ะ ปกติแล้วผ่อนค่างวดตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด บาท แต่วันนี้เฮียซันใจดีค่ะ ช่วยผ่อน สองพัน นาน สิบ งวดขับฟรีไปก่อนเลย หกสิบ วัน จะเหลือผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าค่ะใครกำลังมองหาอยู่รีบเข้ามาฟาดเลยนะคะ กับเจ้า MITSUBISHI XPANDER นะคะลูกค้าค่ะ ฮารุฮัลลันและหรูหรามากๆค่ะลูกค้ามาพร้อมกับเบาะหนังแบบนี้กับลูกค้าเลยนะคะลูกค้าค่ะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะเป็นรถนะคะ ลูกค้าค่ะมาพร้อมกับในเรื่องของเจ็ดที่นั่งกันไปเลยค่ะลูกค้าและมาพร้อมกับในเรื่องของแอร์ราวด้วยนะคะแอร์หลังบอกเลยว่าคนข้างหลังนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ และข้างหน้านะคะจะมีในเรื่องของ multifunction อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยมาพร้อมกับชุด control แบบนี้ค่ะลูกค้า และยังไม่พอค่ะสั่งการด้วยเสียงตรงพวงมาลัยได้ รับสายโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยได้กระจกปรับไฟฟ้าค่ะแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen ค่ะ สามารถเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ เอ็ม ได้นะคะ และมาพร้อมกับแอร์ค่ะเป็นแอร์อนาล็อกเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าค่ะและที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับตัวปุ่ม push start ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะรถ เอ็ม พี วี กึ่งกึ่ง เอส ยู วี แบบนี้นะคะ ราคาย่อมเยาโปรโมชั่นปังๆนะคะ จัดหนักจัดเต็มโบขอเรียนเชิญที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวยไหมล่ะ